วันนี้คนชั่งเล่าขอเสนอ เรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่อง รถเมล์เที่ยวสุดท้าย ก่อนรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องคนชั่งเล่ากันด้วยนะคะ ชัย ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จากจังหวัดพัทลุง เพิ่งลาออกจากงานก่อสร้าง ที่อยู่ในกรุงเทพ เพื่อกลับบ้านไปหาครอบครัว ลุงสมาน พนักงานรถทัวร์ อายุราวหกสิบปี พูดน้อย สีหน้าหม่นหมอง หญิงสาวลึกลับ ใส่ชุดสีซีด ผมยาวปิดหน้า ไม่พูดอะไรตลอดทาง เสียงรถทัวร์เบรกเอี๊ยด เสียงคนขายตั๋วตะโกน เที่ยวสุดท้าย กรุงเทพพัทลุงขึ้นได้เลย ชัยเดินลากกระเป๋าผ้าใบเก่าๆสีเทา เดินเข้ามาในสถานีขนส่งที่แทบจะไม่มีคนแล้ว นาฬิกาเกือบจะเที่ยงคืน เขาเพิ่งลาออกจากงานด้วยความเบื่อหน่ายชีวิตในเมืองใหญ่ หวังว่าจะกลับไปตั้งต้นใหม่ที่บ้าน กลับบ้านไปก็ดีเหมือนกัน คิดถึงแม่จะแย่อยู่แล้ว ชัยพึมพำ เขาขึ้นรถทัวร์ที่จอดอยู่คันท้ายสุด หมายเลข แปดสิบแปด รถค่อนข้างเก่า สีถลอก นั่งได้ไม่เกินสิบคน คนขับเป็นชายแก่ๆ ใบหน้าหม่น ไม่พูดไม่จา ชัยนั่งลงข้างหน้าต่าง แถวกลางๆ โดยมีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างหลัง ผมยาวปิดหน้า เธอใส่ชุดสีซีดเหมือนคนโบราณ เธอไม่พูด ไม่หันมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว เวลาล่วงไปถึงตีสอง เสียงลมข้างนอกหอนลั่น รถวิ่งผ่านถนนเปี่ยว ไร้บ้านเรือน ชัยหันไปมองคนขับที่ยังคงนิ่งเหมือนเดิม เขาพยายามผล็อยหลับแล้ว แต่หญิงสาวกลับกระซิบเบาๆข้างหูว่า กลับบ้านเหรอ ชัยสะดุ้งสุดตัว หันควับไปทางข้างหลัง แต่เก้าอี้ก็ว่างไม่มีใครนั่งอยู่ เอ้ย หรือเราคิดไปเองวะ ชัยกระซิบกับตัวเอง เขาพยายามข่มตาให้หลับอีกครั้ง แต่ภาพในกระจกตรงหน้ากลับสะท้อนให้เห็นเงาคนที่ยืนอยู่ตรงทางเดิน เงานั้นไม่มีหัว ชัยรีบหันไปอีกครั้ง แต่ไม่มีอะไร รถเริ่มเลี้ยวเข้าทางแคบที่ชัยไม่คุ้นเคย ลุงครับ ลุงครับ ทางนี้มันไม่ได้ไปพัทลุงนี่ เที่ยวสุดท้ายมันไปได้หลายทาง แล้วแต่ว่าใครจะถึงก่อน คำพูดนั้นทำให้ชัยหนาววาบไปทั้งตัว เขารุกพรวดพราดไปทางด้านหลัง เขาเจอกับหญิงสาวคนนั้นที่ยืนจ้องเขาอยู่ ฉันยังกลับไปไม่ถึงเลย นายจะไปอยู่เป็นเพื่อนฉันไหม ชัยกรีดร้อง พยายามวิ่งลงจากรถ แต่ทันใดนั้น ประตูปิดแน่นหนา รถทั้งคันมืดสนิท เช้ามืดวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านเจอชัยเดินเท้าเปล่าอยู่ข้างถนน ในสภาพคล้ายคนเสียสติ เขาพึมพำว่า ผู้โดยสารยังไม่มีใครกลับถึงบ้านเลย เมื่อเขานำตัวถูกส่งโรงพยาบาล และหมอบอกว่าเขาน่าจะได้รับแรงกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น ป้าอ้อย คนขายของที่สถานี เธอพูดกับเจ้าหน้าที่ว่ารถคันนั้นน่ะ มันเป็นรถทัวร์ที่เคยชนตกเขาตายเมื่อสิบปีก่อน ไม่มีใครรอดแม้แต่คนเดียว แต่บางคืนมันจะมาจอดให้คนขึ้นเหมือนยังมีอยู่ ใครขึ้นไปก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเลย เช้าวันถัดมา พี่อ้ำ พี่ชายของชัย ขับรถจากพัทลุงเพื่อมารับตัวชัยกลับบ้าน หลังจากได้รับข่าวจากโรงพยาบาลในจังหวัดใกล้เคียง ชัย ไอ้น้องเอ้ย เป็นอะไร ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ ชัยยังไม่พูด เขาเอาแต่นั่งกอดเข่า มองไปนอกหน้าต่าง สายตาเหม่อลอย ปากก็พึมพำตลอดว่า เขายังไม่กลับ เขายังรออยู่ ระหว่างทางกลับบ้าน ชัยเริ่มนิ่งขึ้น พี่อ้ำโล่งใจ แต่แล้วก็เริ่มสังเกตสิ่งแปลกๆ ชัยกลับถึงบ้าน ท่ามกลางความยินดีของแม่และหลานสาวตัวน้อย แต่ไม่นาน บรรยากาศในบ้านก็เริ่มเปลี่ยนไป ชัยไม่ยอมกินข้าวร่วมโต๊ะ เขาไม่เคยนอนหลับ และชอบนั่งนิ่งๆตรงประตูบ้าน กลางดึก มักมีเสียงคนเดินรอบบ้าน เสียงผู้หญิงร้องไห้ และเสียงประตูรถเปิดปิดทั้งที่ไม่มีใครอยู่ คืนหนึ่ง พี่อ้ำแอบดูน้องนั่งพึมพำหน้าประตู ขึ้นมาเลย ยังมีที่ว่าง ที่นั่งข้างหลังยังว่างอยู่ ชัย มึงพูดกับใครวะ ชัยหันมาช้าๆ ยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า พวกเขาตามมาแล้วพี่ พวกเขาอยากกลับบ้านเหมือนกัน หลังจากคืนนั้น คนในบ้านก็เริ่มป่วยไปทีละคน เริ่มจากหลานสาวที่นอนเพ้อว่า หนูไม่อยากขึ้นรถ แม่ของชัยก็ล้มป่วยหนัก พี่อ้ำเริ่มเชื่อว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาจึงย้อนกลับไปที่สถานีขนส่งเดิม เพื่อตามหาความจริง ที่สถานีเขาเจอกับป้าอ้อยอีกครั้ง ฉันเตือนแล้ว ถ้าใครได้ขึ้นรถคันนั้น แล้วจะไม่ได้กลับมาอีก แสดงว่าเขาไม่ได้กลับมาคนเดียว หมายความว่าไงครับ ก็ผีที่ตายในรถคันนั้นน่ะ จะตามคนที่รอดกลับมา เพื่อขอโดยสารต่อ พวกมันจะหาทางกลับบ้านผ่านร่างคนเป็นไงล่ะ คืนสุดท้าย ก่อนที่พี่อ้ำจะพาชัยไปทำพิธี พี่อ้ำได้ยินเสียงเครื่องยนต์หน้าบ้าน เสียงหมาหอน พี่อ้ำเปิดหน้าต่างออกไป หน้าบ้านมีรถทัวร์เก่าๆ สีลอกถลอกซีด หมายเลขแปดสิบแปด มันจอดนิ่งอยู่หน้าบ้าน มีเงาหลายคนยืนอยู่ข้างหน้า ทุกคนหน้าซีด ไม่มีตา และยิ้มอย่างเยือกเย็น ชัยหายออกไปจากห้อง เหลือเพียงตั๋วรถทัวร์เก่าๆขาดครึ่งหนึ่ง ข้างตั๋วเขียนไว้ด้วยลายมือ ที่พี่อ้ำจำได้ว่าเป็นของชัยน้องชายตัวเอง ขอโทษนะพี่ เขาไม่ให้ผมกลับมาคนเดียว ผมต้องไปส่งพวกเขา เที่ยวสุดท้าย ผมต้องอยู่ต่อ